อภินิหารหลวงปู่ คุณณรงค์สุทธิกุลพาณิชย์และคุณประวัติโชติกำจร ได้เชิญท่านสุภาพสตรีมาสัมภาษณ์อัดเทป ท่านสุภาพสตรีผู้นี้มีนามว่าคุณลำยอง ได้ประสบเหตุการณ์กับตนเองมาแล้ว ได้มาเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและให้สัมภาษณ์กับคุณประวัติโชติกำจร อัดเสียง เพื่อนำมาให้ข้าพเจ้าเพื่อจะได้เรียบเรียงขึ้น ขอขอบคุณท่านที่หวังดีหวังประโยชน์ส่วนรวมมาในที่นี้ด้วย เมื่อข้าพเจ้าได้รับแล้วเปิดเทปออกฟังเพื่อถอดเป็นตัวหนังสือเขียนขึ้น การเรียบเรียงครั้งนี้บางอย่างบางตอนแม้จะเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้ว แต่ก็เขียนขึ้นไม่ได้ ข้าพเจ้าต้องขออภัยที่ต้องขอตัดออก ดังคำบอกเล่าจากปากคำของคุณลำยองที่ให้สัมภาษณ์ ท่านสุภาพสตรีผู้นี้ได้ประสบเหตุการณ์ด้วยตนเองว่า ดิฉันมีเรื่องประหลาดอยากเล่าให้ฟัง เมื่อเดือนอะไรดิฉันก็จำไม่ได้แล้ว เล่าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด วันหนึ่งดิฉันไปที่วัดธาตุทองเพื่อนำเงินไปทำบุญส่งไปที่ลอสแอนเจลิส ในสหรัฐอเมริกา ก็ไปหาท่านพระครูสมบุญ ท่านบอกว่าผู้ที่ร่วมกุศล จะได้ของที่ทำไว้ สมนาคุณผู้บริจาคโดยหลวงพ่อแหวนจะทำพิธีพุทธาภิเษก แต่หลวงปู่แหวนท่านชรามากแล้วจำเป็นต้องนำขึ้นไปมอบให้ท่านเพื่อทำพิธีพุทธาภิเษก ที่วัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อดิฉันได้ฟังก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาขึ้นมาทันที นึกอยากจะไปหาหลวงปู่แหวนเพื่อนมัสการท่านที่เชียงใหม่ ต่อมาบังเอิญเพื่อนสนิทได้สร้างพระประธาน และนำไปประดิษฐานที่วัดศรีนาชื่น ในเมืองน่าน ดิฉันนึกว่าคราวนี้คงได้มีโอกาสขึ้นไปนมัสการหลวงปู่แหวน จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อเราได้นัดวันออกเดินทางจากกรุงเทพ ขึ้นไปที่วัดศรีนาชื่น ในเมืองน่านเสร็จการถวายองค์พระที่วัดเรียบร้อยแล้ว เราก็ตกลงมุ่งขึ้นไปที่เชียงใหม่ ตั้งใจจะไปวัดดอยแม่ปัง เพื่อนมัสการหลวงปู่แหวนตามที่ดิฉันนึกอยู่ตลอดเวลา คืนนั้นเราต้องพักค้างคืนอยู่ในโรงแรมที่เมืองเชียงใหม่ ตั้งใจจะเดินทางไปที่วัดดอยแม่ปังแต่เช้าตรู่ก่อนที่ท่านจะฉันอาหารเสร็จ ก่อนนอนดิฉันนึกถึงหลวงปู่แหวนจึงตั้งจิตอธิษฐานว่า เจ้าประคุณ พรุ่งนี้เช้าขอให้ดิฉันได้มีโอกาสนมัสการหลวงปู่แหวนด้วยเถิด แต่แล้วความรู้สึกว่า มีรูปหน้าคนแก่มาลอยอยู่ตรงหน้า ดิฉันเห็นชัดเจนว่าฝันก็ไม่ใช่จะว่าหลับก็ไม่เชิง นึกอยู่ในใจว่าโรงแรมนี้มีวิญญาณมาหลอกหลอน เมื่อคิดได้เช่นนั้นดิฉันก็แผ่ส่วนกุศลไปให้วิญญาณ อยู่ที่ในบริเวณโรงแรมนี้ แล้วไม่ช้าก็หลับไป รุ่งเช้าเราจะเอารถออกแต่เช้าเพื่อให้ทันก่อนที่ท่านจะฉันเสร็จ แล้วเข้ากุฏิแต่บังเอิญเกิดมีอุปสรรค เพราะเวลาเช้าปั๊มน้ำมันทางเมืองเชียงใหม่ เขาจะเปิดขายเวลาหกโมงเช้าหรือย่ำรุ่งจึงจะเปิดปั๊ม ไม่ได้เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกรุงเทพ ก็ต้องคอยกว่าปั๊มน้ำมันจะเปิดขาย เมื่อปั๊มน้ำมันเปิดขายแล้วรถจึงจะเติมน้ำมัน เติมน้ำสูบลม เราก็ถือโอกาสแวะเข้าไปดูของในตลาด พวกในตลาดถามว่าเราจะไปไหนกัน เราบอกว่าจะไปนมัสการหลวงปู่แหวนที่วัดดอยแม่ปัง พวกตลาดบอกว่าป่านนี้ ยังไม่ไป คงไปไม่ทัน เพราะเมื่อหลวงปู่ท่านฉันเสร็จท่านก็เข้ากุฏิแล้วไม่ออกมาให้ใครพบอีก ท่านฉันเสร็จประมาณสองโมงเช้า ดิฉันได้ฟังพวกในตลาดพูดเช่นนั้นก็ไม่สบายใจนักแต่ดิฉันก็มีกำลังใจคิดในใจว่าจะต้องไปพบท่าน เพราะเมื่อคืนดิฉันตั้งจิตบอกไว้ แล้วว่าดิฉันจะไปนมัสการท่าน เพราะดิฉันอธิษฐานจิตบอกท่านไว้แล้ว เมื่อพวกเราไปถึงเกือบสามโมงเช้าแล้วได้ทราบว่าหลวงปู่ และพระกำลังฉันอาหาร ดิฉันก็ดีใจเพราะมีโอกาสได้นมัสการท่านแน่ๆ พวกเราชวนกันนั่งคอยท่านอยู่ข้างนอกคิดว่าเมื่อท่านฉันเสร็จแล้วจะเข้าไปกราบท่าน กำลังคิดก็มีคนออกมาบอกว่า หลวงปู่กำลังคอยให้เข้าไปข้างใน เราสงสัยว่าท่านรู้ว่าเรามานมัสการท่านได้อย่างไร เรารีบเข้าไปกราบนมัสการท่าน พอเงยหน้าขึ้นมาเห็นท่าน ดิฉันก็ตกใจขนลุกเพราะหน้าที่ลอยอยู่ที่โรงแรม เมื่อหลังจากดิฉันอธิษฐานจิตกับหน้าหลวงปู่ เป็นหน้าเดียวกัน ท่านก้มหน้ามองรอดแว่นออกมายิ้มให้กำลังใจ เหมือนแสดงว่าเราได้อธิษฐานจิตจะมานมัสการเช้าวันนี้ท่านรู้หมดแล้ว พระที่เป็นศิษย์ของท่านได้บอกว่า คุณมีบุญนะหลวงปู่กำลังคอยคุณอยู่ไม่อย่างนั้นคงไม่ได้พบเช้านี้แน่ เพราะเช้านี้ท่านฉันช้ากว่าธรรมดา เมื่อท่านฉันแล้วหลวงปู่ก็ให้ศิษย์เอาขันไปตักน้ำมาทำน้ำมนต์โดยเฉพาะ เมื่อเสร็จแล้วท่านก็ชี้ไปที่พระองค์หนึ่งหลวงปู่บอกว่า องค์นี้กับหลวงปู่พรมน้ำมนต์ให้ก็เหมือนกัน พระองค์นั้นทราบว่าท่านชื่อทองใส หลวงปู่ยิ้มแล้วก็ยังบอกพรมให้โชคโชค และหลวงปู่ท่านก็ลุกจากที่ฉัน ถือไม้เท้า มีพระผู้ยุงให้ท่านลุกขึ้น และท่านก็ถือไม้เท้ายันกายเดินออกองค์เดียวอย่างปกติ แล้วก็เข้ากุฏิ พระที่นั่งข้างๆท่านบอกว่า ถ้ามีผู้ที่ไม่มีความศรัทธา จิตไม่เป็นกุศลจะมาหาท่าน หลวงปู่ก็จะรีบเข้ากุฏิไม่ยอมพบด้วย ถ้ามีจิตศรัทธา ท่านก็จะคอยให้พบ เมื่อหลวงปู่เข้าไปในกุฏิแล้ว พระทองใสท่านก็ถามดิฉันว่า โยมมาจากไหน ดิฉันก็บอกว่า เพื่อนดิฉันสร้างพระจะนำเอาไปไว้ที่วัดศรีนาชื่น ที่เมืองน่าน แล้วก็ตั้งใจว่าจะมานมัสการหลวงปู่แหวนที่วัดดอยแม่ปัง อยากจะได้ธรรมของพระสุปฏิปันโน ท่านทองใสเมื่อได้พรมน้ำมนต์ให้เสร็จแล้ว ท่านก็ให้ทำอย่างจับใจ กล่าวถึงอานิสงส์การสร้างพระ เพื่อนดิฉันก็ได้สร้างพระ ก็มีความปีติยินดี ฟังอย่างตั้งอกตั้งใจ ดิฉันมองดูท่านทองใสเวลาให้ธรรมะนั้น ท่านมีท่าทางสง่ามีราศี อย่างน่าเคารพนับถือมาก นี่ก็เป็นเรื่องที่ดิฉันประสบมาด้วยตนเอง ต่อมาบุตรเขยของดิฉันซึ่งไม่เชื่อเรื่องอภินิหาร อยากลองดีกับหลวงปู่ จึงขึ้นไปหาหลวงปู่แหวนที่ดอยแม่ปัง ระหว่างอยู่ในรถบุตรเขยดิฉันนินทาหลวงปู่มาตลอดทาง ทั้งๆ ทที่ไม่เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และอภินิหาร แต่ก็ได้จัดแจงซื้อของมาถวายหลวงปู่แหวน เช้าวันนั้น บุตรเขยดิฉันไปถึงวัด แต่หลวงปู่ลุกจากที่ฉันกำลังเดินเข้ากุฏิของท่าน บุตรเขยของดิฉันรีบเดินตามก็ไม่ทัน เพียงแต่เห็นหลังท่านไวๆ กำลังเปิดประตูเข้ากุฏิแล้วก็ลงกรอนข้างใน แต่ตามไม่ทัน ร้องนิมนต์เท่าไหร่ ท่านก็ไม่ออกมา แกอารมณ์เสียเข้าไปกระชากประตู เอามือตบประตูร้องตะโกน นิมนต์หลวงปู่ ผมจะมาถวายของ ขอออกมารับด้วย เมื่อเห็นเงียบก็ใช้มือทุบบานประตูหน้าต่าง บอกนิมนต์ออกมาจะถวายของ เสียงหลวงปู่บอกจากข้างในว่า เอาไปถวายพระองค์ไหนก็ได้บุญเหมือนกัน แต่บุตรเขยของดิฉันยังไม่ยอมแพ้ ทำท่าจะพังประตูหน้าต่างเข้าไป พูดโดยอารมณ์รุนแรงว่า อยากจะลองดีกับพระองค์นี้นัก พระที่ยืนดูเหตุการณ์ก็บอกว่า โยมอย่าพูดอย่างนั้นกับหลวงปู่ เดี๋ยวจะไม่ได้กลับ แต่บุตรเขยดิฉันไม่สนใจ หลังจากนั้นเมื่อขับรถกลับกรุงเทพ ออกจากเขตเชียงใหม่ได้ไม่นานมาระหว่างทางก็เกิดพายุ ท้องฟ้ามืดมัวลงทันที ลมพายุหมุนม้วนขึ้นเป็นก้อนวนเวียนรอบรถ ซัดฝุ่นทรายมองไม่เห็นทางข้างหน้าและหลังรถ ก่อนจะเกิดพายุหมุน มองเห็นแต่ไกลว่าข้างหน้ามีรถบรรทุกน้ำมันกำลังวิ่งสวนทางมาโดยความเร็วสูง ทางหลังมีรถอีกคันหนึ่งตามมาอย่างกระชั้นชิด ความตกใจอย่างไม่นึกฝันก็เกิดเหตุการณ์ร้ายเช่นนี้ขึ้น นึกได้ว่าพระที่วัดดอยแม่ปังท่านเตือนว่า อย่าไปลองดีกับหลวงปู่นะเดี๋ยวจะไม่ได้กลับ พอมีสตินึกได้ลูกเขยดิฉันก็ยกมือขึ้นพนมตั้งจิตด้วยความกลัวนึกถึงความผิดที่ได้แสดงออกทางกายวาจาใจ ที่ได้ล่วงเกินท่าน ขอขมาลาโทษหลวงปู่แหวน ขอให้ท่านได้โปรดยกโทษด้วยเพราะที่ทำไปนั้นโดยรู้เท่าไม่ถึงการ ทันใดนั้นท้องฟ้าก็แจ่มใส พายุหายไป มองเห็นรถบรรทุกน้ำมันห้ามล้อหยุดเกือบจะชนกันอยู่กลางพายุ แต่โชคดีต่างหยุดทัน ส่วนรถที่ตามหลังผู้คนต่างตื่นเต้นตกใจตกตะลึงทุกคนนึกว่าคราวนี้ไม่รอดต้องตาย เพราะรถคันนั้นวิ่งมาด้วยความเร็วสูง จนเกิดพายุหมุนปิดบังทางอย่างไม่ทันรู้ตัว มองไม่เห็นถนน ไม่คิดว่าจะรอดพ้นจากการชนอย่างปาฏิหาริย์เพราะต่างคนต่างห้ามล้อ รถหยุดอย่างกระทันหัน หน้ารถลูกเขยกับรถบรรทุกน้ำมันเกือบจะประสานกันเข้าแล้ว ส่วนรถตามหลังก็เกือบจะชนท้ายกันเป็นแถว ทุกคนที่นั่งมาในรถใจหายใจคว่ำขวัญเสียตกใจตัวสั่นด้วยกันทุกคน ไม่คิดว่าจะปลอดภัยเพราะพายุจางหายไปทันที หากพายุไม่หยุดหลายชีวิตคงต้องจบลงกลางถนนอย่างน่าเศร้าที่สุดนับแต่วันนั้นมาลูกเขยดิฉันก็เคารพนับถือหลวงปู่แหวนขึ้นใจตลอดมาจนทุกวันนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ลี้ลับมีจริงหรือ ข้าพเจ้ารับข้อบันทึกของท่านสุภาพสตรีที่ได้ประสบเหตุการณ์มาด้วยตนเอง เมื่อได้อ่านแล้วก็อดคิดไม่ได้ว่า เมื่อเชื่อเรื่องวิญญาณมีจริงแล้ว ก็คิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่อมมีเป็นธรรมดา ท่านสุภาพสตรีได้บันทึกไว้ว่า เรื่องผีสางเทวดาดิฉันคิดว่าจะเชื่อท่านผู้ใดดี บางท่านก็บอกว่าอย่าไปเชื่อสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ เห็นว่าเป็นเรื่องงมงายไปสู่ทางผิดๆและบางท่านก็บอกว่าท่านได้ประสบกับตัวเองมาแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่ในโลกมนุษย์แน่ ยังให้ดิฉันไปกราบไหว้บูชาการเคารพบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่เห็นตัวเห็นตน อย่านึกว่าไม่มี จะให้คุณแก่ตัวเราเองกับเสมอตัว ไม่มีโทษ หากเราไปลบหลู่ดูหมิ่นก็จะมีแต่โทษไม่ได้ให้คุณและเสมอตัว ดิฉันได้พยายามคิดพิจารณาไตร่ตรองทั้งสองทาง เพราะดิฉันเชื่อเรื่องเหตุผลไม่ใช่เชื่ออย่างงมงาย เป็นคนที่เชื่ออะไรยาก ถ้าไม่ประสบกับตนเอง แต่สำหรับเรื่องนี้หากจะเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกมนุษย์มีจริง ดิฉันไม่ใช่เป็นคนหัวสมัยเก่าหรือสมัยใหม่จนเกินไป เป็นกลางๆ เชื่อคนยากบางครั้ง ก็เชื่อสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ พวกที่สมัยใหม่เกินไปท่านไม่ยอมเชื่อสิ่งที่ไม่มีเหตุผล ก็จะหาว่าเป็นคนโง่เง่า ชักจูงให้ถอยหลังเข้าครองง่าย ดิฉันคิดว่าเรื่องวิญญาณจะมีจริงหรือไม่ แต่ดิฉันก็ไม่ยอมลบหลู่ดูหมิ่น เพราะการที่ไม่เชื่อ และดูหมิ่นอีกก็มีแต่ทางขาดทุนอย่างมาก ก็เสมอตัว แต่เมื่อดิฉันยังไม่เคยประสบเหตุการณ์ด้วยตนเอง การจะปักใจเชื่ออย่างแน่นอนนั้น ดิฉันยังไม่ค่อยแน่ใจเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเหตุการณ์วันหนึ่งก็เกิดขึ้นกับตัวดิฉัน วันนั้นดิฉันไปธุระที่บ้านคนชอบพอกันมากผู้หนึ่ง เราสนทนากันเป็นเวลาผ่านไปจนเย็น ดิฉันได้บอกลาจะกลับบ้าน เจ้าของบ้านผู้นี้เป็นนักธุรกิจ เมื่อรู้ว่าดิฉันจะกลับก็จะเอารถไปส่งถึงบ้าน ไม่ยอมให้ดิฉันกลับเอง แต่ดิฉันรู้สึกเกรงใจไม่อยากให้เขาเสียเวลามาส่งดิฉัน แต่ท่านผู้นั้นก็ไม่ยอมโดยอ้างว่าเขาบังเอิญมีธุระจะไปทางเดียวกัน เมื่อเห็นความตั้งใจดีของเขาดิฉันก็ตกลง พอเราขึ้นรถก็มีชายคนหนึ่งมาหาเขาก็เลยชวนขึ้นรถ หากจะมีอะไรก็คุยกันระหว่างเดินทาง เมื่อส่งดิฉันแล้วก็จะได้เป็นเพื่อนคุยกันเดินทางกลับมาด้วยกัน แล้วเขาก็ได้แนะนำให้ดิฉันรู้จักชายผู้นี้ ตกลงเราก็ออกเดินทางไปด้วยกันสามคน เจ้าของรถเป็นผู้ขับ อยู่ด้านหน้ากับเพื่อนชาย ส่วนดิฉันนั่งอยู่หลังรถ แล้วเขาก็ขับรถออกจากบ้านผ่านถนนต่างๆหลายสาย กว่าจะถึงหมู่บ้านที่ดิฉันอยู่ ทางเข้าบริเวณหมู่บ้านนั้น ตรงกลางทางเข้าจะมีเทวรูปองค์ใหญ่ขนาดเท่าคนตั้งประดิษฐานไว้เป็นสง่า เทวรูปองค์นี้ท่านผู้ใหญ่ดำริสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่สักการะบูชาของคนในบริเวณหมู่บ้าน เมื่อดิฉันผ่านมาก็ยกมือพนมเพื่อทำความเคารพ ชายที่นั่งมาข้างหน้ากับเจ้าของรถซึ่งดิฉันไม่เคยรู้จักเห็นหน้ามาก่อน นั่งมาในรถด้วยกันตลอดทางแกก็หันมาคุยกับดิฉันบ้าง ฐานเพิ่งรู้จักเพิ่งจะพบหน้ากันเป็นครั้งแรก ดิฉันได้แต่นั่งฟังนานๆจะได้ตอบคำถามสักคำ เมื่อรถแล่นผ่านเทวรูปมาแล้วแกจึงหันหน้ามาพูดกับดิฉันอีก คราวนี้รู้สึกจะพูดเป็นงานเป็นการจริงจังขึ้นมาว่า คุณครับเทวรูปองค์นี้ท่านบอกว่าสามีของคุณเวลาผ่านไปมาไม่เคยทำความเคารพไหว้ท่านเลย เทวรูปท่านสงสารอยากจะช่วยเหลืออยู่เสมอ แต่ก็ไม่ช่วยเพราะไม่เคยยกมือไหว้ท่าน ดิฉันประหลาดใจจึงถามว่าทำไมคุณรู้ ชายผู้นั้นบอกว่า เทวรูปท่านบอกผม เมื่อเวลารถกำลังวิ่งผ่าน ผมทำจิตเป็นสมาธิเข้าไปเคารพสักการะท่าน เมื่อพบท่านก็ได้รับคำสั่งกับผมทันที ดิฉันเองได้ฟังเช่นนั้นในใจก็คิดไม่เชื่อว่าสามีดิฉันไม่เคยไหว้เทวรูปแม้แต่ครั้งเดียว หรือในวันทำพิธีบวงสรวงประจำปีเพียงยกมือขึ้นไหว้ไม่หนักหนาลำบากอะไร แต่ดิฉันสงสัยการปฏิบัติของชายผู้นี้ จะจริงดังบอกหรือไม่ การพิสูจน์ก็ไม่ลำบากอะไร เมื่อรถเข้ามาส่งดิฉันถึงบ้านแล้วดิฉันกล่าวคำขอบคุณที่ได้อุตส่าห์เสียเวลามาส่ง แล้วทั้งสองก็ลาขับรถกลับออกไป ดิฉันร้อนใจไม่รอช้ารีบเข้าบ้านเพื่อถามสามี พิสูจน์ความจริงว่าที่ชายผู้นั้นพูดถูกหรือไม่ แต่ใจนั้นคิดว่าเป็นเรื่องไม่จริงความใจร้อนยังไม่ทันนั่งพักผ่อนเรียบร้อย ดิฉันก็รีบถามสามีว่า คุณเคยไหว้เทวรูปที่ประตูตอนเข้าหมู่บ้านนี้หรือเปล่า เมื่อดิฉันถาม สามีก็งงเหมือนกันแต่แล้วดิฉันก็ได้รับคำตอบจากสามีว่า เวลาผ่านเข้าผ่านออกไปมาไม่เคยไหว้เลย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไหว้ไปทำไมกันคิดว่าไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้น ดิฉันได้ยินคำบอกเล่าจากปากของสามีทำให้มหัศจรรย์ใจ จึงพูดว่า องค์เทวรูปท่านต่อว่ามาเวลาผ่านไปมาไม่เคยเคารพท่านเลยท่านสงสารอยากจะช่วย แต่ท่านก็ไม่ช่วยเพราะขาดความเคารพนับถือ สามีดิฉันฟังก็สะดุ้งและชักถามว่า เรื่องไม่เคยไหว้เมื่อผ่านไปมานั้นใครเป็นผู้บอก ดิฉันก็เล่าเหตุการณ์ที่ผู้ทำจิตเป็นสมาธิไปติดต่อกับองค์ท่านให้สามีฟัง เธอก็ไม่ยอมเชื่อเพราะเป็นเรื่องลี้ลับ ยากที่จะรู้เหตุการณ์ของเธอได้อย่างถูกต้อง ทั้งเป็นคนแปลกหน้าไม่เคยรู้จักกันมาก่อน จะมาเดาเหตุการณ์ได้ถูกต้องเช่นนี้ แม้แต่ตัวดิฉันเองที่ใกล้ชิดยังไม่รู้ถึงการปฏิบัติของสามี ต่อพระเทวรูป ยังไม่รู้ว่าตลอดเวลาเธอไม่เคยไหว้เทวรูปเลย แล้วจะให้ผู้อื่นซึ่งไม่เคยรู้จักกันรู้ได้อย่างไรดิฉันเพียงรู้ว่าเป็นคนดื้อไม่ยอมเชื่อถือสิ่งใดง่ายๆเท่านั้น เราอยู่ด้วยกันประมาณเกือบสามปี แต่ก็ไม่เคยนึกว่าเพียงแต่ยกมือไหว้เทวรูปองค์พรหมก็ไม่เสียหายอะไร เรื่องนี้เป็นเรื่องแปลกประหลาด บัดนี้สามีดิฉันเชื่อแล้วว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกมนุษย์นั้นมีจริง ดิฉันไม่ทราบว่าท่านผู้ใดจะเชื่อหรือไม่ แต่บัดนี้ดิฉันเชื่อว่ามีจริง ดิฉันพยายามนอบน้อมจิตใจ ไม่ทำการใดๆเป็นการลบหลู่ดูหมิ่นท่าน ยามค่ำคืนก่อนเอนตัวนอนก็กราบไหว้ระลึกถึงพระคุณ น้อมจิตสักการะด้วยกายวาจาใจ ต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เคารพพระธรรมคำสั่งสอนและพระสงฆ์ผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ ทั้งน้อมจิตระลึกถึงทวยเทพเทวดาน้อยใหญ่ ตลอดจนองค์พรหมองค์อินทร์ทั่วสากลพิภพ และได้แผ่กุศลให้สัตว์โลกทั้งหลายให้มีความสุขปฏิบัติเป็นนิสัยมิได้ขาด ในชีวิตของดิฉันปรากฏว่าเป็นผู้มีความสุขดี ตามปกติธรรมดามีความเจริญขึ้น มิได้ตกต่ำลง แม้จะไม่อาจเปรียบเทียบกับความสุขสบายกายเท่าขั้นเศรษฐีก็ดี แต่ครอบครัวดิฉันก็มีความสงบสุขทางจิตใจ ซึ่งดิฉันก็พอใจยิ่งกว่าทรัพย์สินเงินทอง แม้บางครั้งจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นคล้ายจะต้องผจญภัยทุกข์ยากลำบาก แต่เหตุการณ์ที่ร้ายแรงก็ผ่านไปได้ สู่ความปกติสุขรอดพ้นจากความเดือดร้อนได้เสมอตลอดมา นี่เป็นเรื่องประสบการณ์ในชีวิตของดิฉัน จึงอยากจะบันทึกมาเล่าสู่กันฟังสุดแต่ท่านจะพิจารณาดูเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้ว และเชื่อหรือไม่เป็นเรื่องของท่านต่อไป ข้าพเจ้าผู้เรียบเรียงได้เขียนขึ้นตามที่ท่านสุภาพสตรีผู้ไม่ประสงค์จะออกนามส่งบันทึกมา จึงได้พิจารณาตามข้อความทุกประโยคทุกตอนมิได้ต่อเติมผิดจากข้อความเดิมเท่าที่ท่านได้อ่านมาแล้ว